สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวดิอันเน่นะครับบาปแห่งความริษยานะครับในอนิเมะเนี่ยตัวนี้นะครับเมื่อวัดค่าพลังแล้วเขามีค่าพลังที่สูงมากนะเดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้มีน้องๆบ่นเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกันนะว่าทำไมตัวละครมาไม่ครบนะครับทำไมในเกมเนี่ยตัวละครดูอ่อนกว่าในอนิเมะนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับว่าเป็นการตกลงทั้งสองฝ่ายเลยนะไม่ใช่ว่าเกม Line Rangers คิดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าตัวละครจะเอาตัวอะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบเอสคานอร์เป็นพิเศษนะบางคนก็อยากเห็นเมอร์ลินนะครับเห็นคันเทอร์นะครับก็ สรุปมาเท่านี้นะก็รอดูในอนาคตนะครับว่าจะมีมาอีกหรือเปล่านะครับเป็นรอบที่2นะเช่นพวกอีวานเกเลียนครับ Street Fighter อย่างนี้ที่ตัวละครเนี่ยมีเยอะนะครับแล้วก็เอากลับมาในภายหลังอันนี้ก็รอลุ้นกันเอาเองนะ โอเคมาดูกันดีกว่าครับว่าดิอันเน่ครับในเกมมันจะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับเป็น Ranger สายว่องไวธาตุน้ำครับก็เป็นตัวทำ damage นะอันนี้มีคนถามมาอยู่เหมือนกันว่าปั้น max ดีหรือเปล่านะครับจริงๆก็ถือว่าทำได้เพียงแต่ว่าค่า status บางอย่างเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยโหดมากนักนะครับผมก็เลยยังไม่ชอบขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าปั้นได้นะถ้าเกิดเราไม่มีตัวปั้นละอยากจะปั้น max มาสักหนึ่งตัวเนี่ยก็ปั้นตัวนี้ max พอจะได้อยู่เหมือนกันนะ มาดูกันที่ค่า status นะครับพลังโจมตีกายเวล140ครับซัดไป 670,000 เลยนะให้มาสูงมากครับ max 1,200,000ถือว่ามีค่าตีกายเดิมที่สูงมากๆนะครับ พลังชีวิตนะครับเวล140นี่เกือบ3.2 ล้านนะ max ที่6 ล้านครับถือว่าให้ค่า status มาสูงเหมือนกันนะ ถือว่าใช้ได้ครับค่า status ของดีอันเน่นะครับ ยืนจุด140ครับตรงนี้แหละที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าเกิดยืนสัก300กว่าตัวนี้นะครับ มันก็จะดีขึ้นมากกว่านี้นะเคลื่อนที่85อันนี้พอรับได้นะครับความเร็วในการโจมตีถือว่าสูงนะผมถึงติดเรื่องของระยะยืนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตายง่ายนะติดนิดเดียวเองนะครับ cooldown Ranger ปกติครับ Ultra 9 Hyper 13นะครับแร่ธาตุก็ถือว่าใช้เยอะนิดนึงนะ 1,500 นะครับแต่เดี๋ยวนี้มี buff ลดแร่อยู่นะครับ skill ที่1นะครับ damage 20 เท่าหลังๆนี่เหมือนจะเป็น damage 20 เท่ากันหมดเลยนะมันก็เลยทำให้ damage เนี่ยอาจจะไม่ได้โหดมากนักนะครับ ยิงกระเด็นนะครับแล้วก็เคลื่อนย้าย Ranger ศัตรูไปยังแนวหลังผมว่าดูเหมือน skill มันจะทับซ้อนไงก็ไม่รู้นะจะผลักก็ผลักไปเลยครับจะย้ายไปข้างหลังก็ย้ายไปข้างหลังนะตัวนี้ติดอีกจุดหนึ่งคือไม่ทะลุอมตะนะครับ Skill นี้นะครับกว้าง 230 จุดเท่านั้นมันค่อนข้างจะแคบไปนิดนึงนะถ้ากว้างอย่างน้อยสัก350 จุดก็จะดีขึ้นมากกว่านี้นะยิ่งถ้าทะลุอมตะด้วยจะดีมากครับ factor การผลักเนี่ย392 จุดนะ factor กับระยะ skill ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผลักไปไกล392นะครับนัซึมินี่ผลัก400ครับ Black RX นี่ผลัก999 จุดไม่เท่ากันนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ cooldown skill 7 วิครับถือเป็นข้อดีนะครับที่จะยิงรัวสักนิดนึงแต่ไม่ทะลุอมตะนะไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับ skill 2ครับเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมแต่ผมมองว่ามันใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยจะได้นะ buff หลบหลีกนะครับเพิ่มป้องกันกายเพิ่มป้องกันเวท คือมันเอาไว้แบบใช้กับทาง cri อะแต่ว่ายุคนี้ทาง cri ไม่มีเลยแล้วนะครับผมก็เลยมองว่า skill 2เนี่ยเสียดายนะถ้าเป็นการ buff ป้องกันทีมที่ดีกว่านี้นะครับเช่นฮิวเลือดสร้างเกราะเลือดนะครับหรือว่าหลบ skill ต้าน skill จะดูดีกว่านี้นะอันนี้เลยแบบว่าดูเหมือน buff หน้าป้อมแล้วแบบอาจจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้มากนะครับ skill กว้าง 280 จุดนะ skill 2 cooldown skill ปกตินะครับ12 วิและ 9 วินะครับ ความสามารถบังคับ buff เพิ่มพลังโจมตีเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูด้วยนะครับว่ามันเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับส่วนตัวนี้จะทำเป็นร่าง hyper ดีไหม collabo รอบนี้เนี่ยสามารถทำเป็น hyper ได้หมดทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเขาตายปุ๊บเนี่ยจะมีโอกาสฟื้นนะครับฟื้นชีวิตขึ้นมาเลยนะมีโอกาสติด 80% นะครับผมยังไม่ได้ลองเลยนะครับว่ามันจะฟื้นพลังเนี่ยติดความสามารถ hyper เยอะแค่ไหนนะครับเป็นการสุ่มติดนะ 80% นะครับเมื่อฟื้นขึ้นมาเนี่ย Ranger จะมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา 70% นะครับ ถ้าทีมเรามีตัวฮิวเลือดอีกก็สบายเลยเหมือนกับว่าได้ Ranger คืนชีวิตนะฉะนั้นรอบนี้ทำเป็น hyper ได้หมดเลยนะครับ การใส่เกียร์นะครับตัวนี้เป็นสายว่องไวใช่ไหมมี damage นะครับเน้น damage คือบางคนเนี่ยตัวทำ damage หลักไปใส่เกียร์สาย buff มันก็จะใช้ประโยชน์ได้น้อยนะคือถ้าเกิดเป็นตัวทำ damage ก็ใส่เกียร์ damage ไปเถอะยิ่งถ้าเกิดเป็น damage ที่หวังผลได้นะครับ ตัวนี้มันยืนใกล้นะครับจุด140เนี่ยถ้าจะใส่ปืนมันก็จะเพิ่มระยะยืนไปไม่เกิน200ครับก็จะไม่ได้ประโยชน์ในเรื่องของระยะยืนนะครับแต่ก็จะใช้ได้ในส่วนของตีกายแล้วก็ติด cri นะอาจจะนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับเกียร์ฟรีล้วนๆครับแนะนำเป็นธนูครับช่องกลางก็เป็นเกียร์ป้องกันดีที่สุดนะถ้าไม่มีก็โล่แห่งการปกป้องครับช่องสุดท้ายก็เป็นกระเป๋าเพราะว่าต้องการหลบ skill นะครับ ปืนโล่กระเป๋าก็ได้นะคือที่ให้ใช้กระเป๋าเป็นหลักเพราะว่าทั้งออก skill ด้วยแล้วก็เน้นหลบ skill นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตายง่ายแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวไปทดสอบกันดูที่ stage หลักดูนะครับ คือสรุปตัวนี้เนี่ยผมติดอยู่นะครับ1คือเรื่องของระยะ skill 1เนี่ยมันแคบไป2ไม่ทะลุอมตะนะครับแล้วก็ skill 2เนี่ย buff เขาเหมือนเสียประโยชน์ไปเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหตัวนี้ผมก็จะปั้น max อยู่เหมือนกันนะครับ ติดนิดเดียวจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ skill buff หน้าป้อมนะครับ Buff ไวนะ buff หน้าป้อมไวนะครับแต่ไล่เวท skill 1ช้านะครับดูนะครับว่ากว่ามันจะหมุนนะแล้วก็ยิงกระเด็นนะครับอ้าวไม่หมุนด้วยโอเคปล่อยตัวต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูกันครับคือมันใช้นี่ผลักออกไปแล้ว ประมาณนี้นะครับดูค่าเลือดที่โดนยิง damage เข้าไปนะ2ทียังไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับแล้วก็นะครับ factor การผลักออกไปเนี่ย392 จุดนะครับ คือมันต่างอะไรกับผลักกระเด็นก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผม จะทดสอบ buff ให้ดูนะครับ มีน้องๆถามเข้ามาว่า จัดทีม buff นะครับมันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ดูเอา2ตัวก่อนนะครับผมเอาบันนะครับร่าง8ดาวธรรมดานะครับกับ ultra เนี่ย มาทดสอบให้ดูกันนะครับว่า damage จะหนักขึ้นแค่ไหนเมื่อกี้เนี่ยประมาณสัก3ทีครึ่งหลอดใช่ไหม โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า buff เป็น3ตัวนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันเดินออกมานิดนึงนะ buff เนี่ย2ตัว 1.2 เท่านะครับ3ตัว 1.3 เท่า4ตัว 1.4 เท่า5ตัวเป็น 1.6 เท่านะครับก็นำไปคูณกับ damage ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ยิงไปแล้วโอ้โหดูนะครับนี่1ทีนี่แบบว่า ไปเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ2ทีโอ้โหเนี่ยแต่แตะครึ่งหลอดเลยนะ เมื่อกี้ใช้ตัวเดียวเนี่ย ประมาณ3ทีครึ่งหลอดอันนี้แทบจะหมดแล้วนะครับเห็นไหมชัดเจนเลยนะครับว่า มันเพิ่มจริงๆนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มไปอีก1ตัวคงได้ดูคลิปเปิดกาชากันแล้วนะครับ นี่เลยเดี๋ยวถ้าผมมี hyper อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวบันสลับ hyper ครับมันก็จะเป็น4ตัวเลยนะ ไม่ใช่สิ5ตัวเพราะว่าต้องรวมตัวดีอันเน่ด้วยนะครับก็จะเป็น 1.6 เท่านำไปคูณได้เลยนะครับเพราะว่าค่าตีไกลเดิมเนี่ย676ใช่ไหมเดี๋ยวผมคำนวณให้แล้วกันนะ ตีไป676นะครับสมมุติว่า buff 5ตัว 1.6 เท่าเนี่ยเป็นล้านหนึ่งเลยนะ คือเยอะมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเปิดได้หลายๆตัวหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ buff ขึ้นมาแล้ว ยิงโอ้โหนี่ครับทีเดียวซัดไปนู่นเลยครับ เดี๋ยวให้มาดูอีกทีนึงน่าจะครึ่งหลอดพอดีเลยนะ อันนี้ factor โอ้โหเกินครึ่งหลอดครับ2ทีเกินครึ่งหลอดเห็นไหมความชัดเจนครับมันก็จะทำ damage หนักขึ้นนะครับ ตัวนี้มีข้อดีตรง status ได้แหละแต่ตามที่บอกว่าติดตรงที่ว่า skill 1ไม่ทะลุอมตะนะครับแล้วก็ skill แคบไปนิดนึงนะครับ skill 1แล้วก็ skill 2เนี่ย buff ไม่ค่อยมีประโยชน์นะโอ้นอกนั้นนี่ถือว่าก็ค่อนข้างจะดีครับ ใครชอบก็ปั้น max ได้นะตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวทำ damage ของ ธาตุไม้ไปแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเล่น PVP ให้ดูกันดีกว่าว่าการใช้งานเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจัดทีม5นิดนึงเพราะว่าเผื่อจะเจอตัวบินนะครับ ดิอันเน่นะครับรอบนี้ก็ถือว่า Ranger ออกมาค่อนข้างจะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ มาลองดูกันนะครับ ผมมีธาตุน้ำโอ้ยไม่มีไฟให้จัดการเลย ไม่มีไฟให้จัดการครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูแบบนี้ก่อนดีกว่า มาเจอธาตุไฟนะครับ ผมจัดนะครับลีน่านะครับ ลีน่าแม็กซ์ครับนี่เกียร์ก็ตามนี้นะครับ โดนทีเดียวผมว่าตายได้อยู่แน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมเอา ตัว buff พลังออกก่อน เดี๋ยวจะแบบว่าหาว่าเอาเปรียบมากไปนะครับ เดี๋ยวมาเจอกับลีน่าแม็กซ์เลยนะครับเวล140เจอแม็กซ์นะ เดี๋ยวดูว่าเขาจะ จัดการได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาชนะธาตุนะ230 จุดใช่ไหม ลีน่ายืนเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วแต่ลีน่ายืนกลุ่มข้างหน้านะครับ แต่เดี๋ยวโดนขีปนาวุธก็อาจจะมีตายได้นะครับไม่ตายครับ ทำไมยืนเฉยๆแล้วลูกเอ้ยลูกเอ้ยออก skill หน่อยลูก ตัวที่2ออกมา ผมเอามาตะใส่บ้านครับเดี๋ยวดูกลุ่มนี้นะครับอาจจะโดน ยิงหายได้อยู่เหมือนกัน ทำไมไม่ออก skill เลยล่ะ ออก skill ไปแล้ว นี่ตายไปเพียบเลย ตายไปเพียบเลยครับ ตอนนี้ครับก็ความเปราะบางนะครับของ ตัวดีเอ็นเอก็มีอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือใส่เกียร์ดีแล้วนะครับนี่ยิงไปโอ้โหหายเกลี้ยงครับทีเดียวเลยครับ ลีน่าแม็กซ์นะ แล้วก็กระเด็นไปนี่ครับ factor 392 จุดนะครับ นี่เลยเวล140นะครับเอาไปยิงตัว max นะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไว้ จัดการนะครับพวกธาตุไฟได้บ้างนะที่แบบว่ายืนในกลุ่มข้างหน้านะครับ คืออย่างที่บอกว่ามันยิงไม่ลึกเสียดายแค่นี้นั่นแหละ ดีน่า buff ต้าน skill ขึ้นมาผมกด auto เลยดีกว่า โอเคให้ดูกันประมาณนี้ครับทดสอบกันให้ดู เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ามันเนี่ยสามารถที่จะ จัดการได้นะครับ โอเคมาเจอกับทีมนี้ก็ได้นะ มีคิริวนะครับคิริวนี่ยืนในกลุ่มข้างหน้านะครับ มีตัวบินเอามา เดี๋ยวผมขอย้ายทีมนิดนึงนะครับ ให้ดีอันเน่นะครับไปอยู่ใน ทีมที่1นะครับ จะได้ทดสอบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ซากุระมาอยู่ทีม2ไปลุยกันครับ มาดูกันว่าคิริวเนี่ยจะโดนยิงได้บ้างหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะเข้ายากครับเพราะว่าเขาไม่ทะลุอมตะนะครับแถมคิริวเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงนะแต่ยิงกันได้ครับถ้าเกิดเป็น battle 1ต่อ1เนี่ยbattle 1ต่อ1นี่ถือว่า น่าจะสู้กันได้ครับ แต่พอมาเป็นทีมแบบนี้เนี่ย เอาหายไปแล้ว อ๋อโดนผลักโดนผลักไม่ตายครับโดนผลักกระเด็นออกไป แบบนี้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าใครจะโดนผลักไปข้างหลังบ้างนะครับ factor 392 จุดไปแล้วนะครับโดนผลักไปแล้วนะครับ คือผมว่ามันทับซ้อนไปนิดนึงนะ จะผลักไปข้างหลังก็ผลักไปเลยนะครับจะผลักกระเด็นก็ผลักกระเด็นแยกกันไปจะดูดีกว่านะคือมันกลายเป็นแบบว่า skill มันทับซ้อนไปนิดนึง เลยดูแบบว่าการใช้ประโยชน์ยังไม่ค่อยโหดหนักมากนะครับแต่ดูครับ damage กับการผลัก ผมพัดก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะโดนอัดเละหน้าป้อมนะครับเพราะว่าดีเอ็นเอเนี่ยก็ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบถึกอะไรมากมายนะครับยังอยู่ไหมยังอยู่ครับโอเคใช้ได้อยู่นะ มียิงกระเด็นบ้างไหม โดนน้อยครับโดนน้อยดีเอ็นเอฝั่งเราก็ยังอยู่นะ ไม่ค่อยเห็นจะโดนผลักเท่าไหร่นะครับพอมาใช้จริงจังนี่ก็ตามที่เห็นนะครับ แต่ก็ถือว่าก็จัดการคีริวได้อยู่เหมือนกันเพราะว่า damage ธาตุน้ำของผมเนี่ยจระเข้จริงๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ ป้อมเราจะแตกก่อนหรือเปล่าโอเคเก็บเรียบร้อยครับตัวบินไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ ตัวบินในลีกล่างๆครับลีกเพชรก็จะยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ลีกสูงๆนี้ก็จะลำบากแล้วเมื่อเจอตัวกันบินที่ค่อนข้างจะ โหดนะครับ โอเคขึ้นมาที่เพชร1แล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาธาตุไฟกลุ่มข้างหน้านะครับ อันนี้ก็ไม่มีครับ ขอคิริวขอคิริวเลยดีกว่า จะมีบ้างไหม คิริวไม่มีครับ คิงมีคิงแต่ยิงไม่ถึงนะยิงคิงไม่ถึงไม่เป็นไรลองตีกับทีมนี้ดูแล้วกันนะ มาเดี๋ยวมาดูกันครับ คืออย่างน้อยๆนะครับยิง damage ไม่หนักเอาผลักก็ได้ เพราะบางทีเนี่ยไปเจอตัวที่เขา เสมอธาตุหรือแพ้ธาตุนะครับ ยิงไม่หนักเอาผลักก็พอ ไม่รู้ว่าจะผลักได้ไหมนะครับ ผลักน้อยผลักน้อย ดีอันเน่อะอยู่นะ เอ๊ะแต่ดูเหมือน skill จะไม่ค่อยจำแม่นสักเท่าไหร่นะครับพอใช้จริงใน PVP เนี่ยดูเหมือนเขาจะเงียบๆอยู่ว่านะ โอ้โหไม่ค่อยจะผลักเลยนะ คือไล่เวทช้าด้วยนะครับ ติดนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันก็เลยทำให้ไม่สุดนะครับก็เลยเป็นตัวที่แบบว่า ผมก็ยังไม่ถึงขั้นแบบแนะนำให้ปั้น max ครับ คือพอมีติดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ประมาณนี้แหละ อ่ะมาเดี๋ยวมาอยู่กันในจุดนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับอาจจะมีผลักให้เห็นบ้างไหม เราอุตส่าห์มีตัว reset cooldown skill นะครับ โอ้โหเงียบเลยครับหรือว่าตายไปหมดแล้วเนี่ย ไม่น่าจะตายนะ เดี๋ยวผมลงน้ำแข็งดีกว่านะ ยังอยู่นะครับ โอ้แต่ผลักน้อยจริงๆนะ ผมว่าอาจจะต้องหาเกียร์นะครับ แม่นยำ skill นะหรือว่าให้ Ranger เนี่ย ช่วย buff แม่นยำ skill นะครับไม่งั้นเนี่ยนี่เขาอยู่นะครับเห็นนะครับอยู่กันหลายตัวนะ ไม่ผลักเลยครับ เงียบกริบเลยทีเดียว โอ้โหถือว่าความแม่นยำ skill ยังไม่ค่อยตัดผลักมาแล้วเห็นละ โอ้โหนานๆทีจะผลักนะอันนี้คือเรียกได้ว่าปล่อยมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับกว่าจะผลักนี่แบบว่า นานเหลือเกินนะครับ เพราะว่ามันมาควบคู่กันนะคือกระเด็นครับถ้ากระเด็นก็ต้องโดนผลักไปข้างหลังด้วยเพราะว่ามันเป็น skill combo นะครับ อ่ะมีโดนบ้างปรับไปเนอะ ก็ เอาเป็นว่าในดีเพชรผมว่าก็ใช้งานได้ดีแหละ หรือถ้าเกิดมีเกียร์ดีก็ช่วยได้ครับ เพราะว่าบางคนต้องการ damage หนักๆนะครับจากทางธาตุน้ำนะซึ่ง damage เขาหนักกว่าจระเข้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูรอบสุดท้ายแล้วกัน คือถ้า damage ไม่เข้าอย่างน้อยๆเนี่ยการผลักไปข้างหลังเนี่ยมันต้องเห็นชัดกว่านี้เนอะอันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ คือผลักค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึงอ่ะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอดูนะครับตัวเกมเขายังมีเวลาปรับอะไรเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย skill มันอาจจะยังไม่เข้าที่นะครับต้องรอดูอีกนิดนึงนะครับ โอเคมาดูกันรอบนี้ครับคิริวโดนผลักไปแล้ว ใช่ไหม หรือว่าตัวใหม่เขาออกมา เดี๋ยวดูนิดนึงครับ มีครับโดนผลักไปแล้วโอเคเห็นละ ต้องใช้ผลกับธาตุไฟใช่ไหม เจอกับธาตุอื่นนี่แบบว่าไม่ค่อยจะผลักสักเท่าไหร่นะครับ ป้อมผมจะเป็นยังไงบ้าง มาแล้วปล่อยมันตีป้อมไปพักหนึ่งก่อน มาดูตรงนี้กันดีกว่านะครับว่าดิอันเน่นะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ผลักไปแล้วเห็นแล้วครับ โอ้โหแต่ว่า rate การผลักมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะทั้งที่ อัตราการติดของ skill นี้ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อัตราการติดของ skill นี้นะครับ 30% โอ้โหน้อยมาก <laughs> น้อยมากนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ตามที่เห็นนะก็คงจะพึ่งผลักนะครับกับพวกธาตุเดียวกันนะครับกับธาตุที่ชนะทางก็จะเป็นน้ำกับไฟนะ มีกระเด็นเห็นอยู่เหมือนกันครับ ก็ตามจังหวะนะ โอเควันนี้มาทดสอบกันประมาณนี้ครับสำหรับดิอันเน่บาปแห่งความริษยานะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มี status ที่ดีนะครับในเรื่องของพลังโจมตีกายนะครับกับพลังชีวิตนะ นอกนั้นเนี่ย skill นี่คือก็มีติดอะ ยิงไม่ทะลุอมตะนะครับ skill แคบแค่230จุดเท่านั้นนะครับ skill buff หน้าป้อมก็ใช้ประโยชน์อะไรมากไม่ได้ครับ จริงๆนะ buff หลบหลีกนะครับกันเวทกันกายนะสู้พวกแบบ buff อมตะวิ่งไวนะครับหรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็น heal เลือดสร้างเกราะเลือดหลบ skill ต้าน skill อันนี้คือเห็นประโยชน์ชัดเจนเพราะว่าหลายๆตัวนะครับผมเคยทำคลิปให้ดูเลยว่า buff หลบ skill ต้าน skill เนี่ยมันช่วยทีมได้ดีนะทีมจะยืนได้นานขึ้นชัดเจนนะครับ แต่พอ buff แบบนี้เนี่ยเหมือนเสีย skill ไปยังไงก็ไม่รู้นะครับใช้ประโยชน์ไม่ค่อยเยอะนะ skill 2นะครับเสียดายตรง buff หน้าป้อมเนี่ยแหละเอาวันนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้นะครับสำหรับตัวดิอันเน่นะครับใช้งานได้ครับใช้งานได้เพราะว่าเป็นตัว damage ที่หนักนะครับพลังชีวิตเยอะแต่ก็ไม่ได้ถึกมากมายนะก็ต้องพึ่งเกียร์สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าจะปั้น max เนี่ยก็ต้องใช้คำว่าต้องมีใจรักจริงๆนะเพราะว่ายังถือว่ามีตัวที่ดีกว่านี้อีกหลายตัวนะครับตัดสินใจกันเอาเองนะครับเอาวันนี้ก็มารีวิวกันประมาณนี้ครับก็ลาไปกันครับ สวัสดีครับ